สวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า วันนี้จะมาแกงป่าหน่อไม้ดองนะคะแกงเนื้อหน่อไม้ดองจ้า ก่อนอื่นเราก็จะมาลล้วนเนื้อก่อนค่ะขอโทษจ้า ดิฉันจะใส่ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะคะ เราจะใส่น้ำปลาแล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อสับนะคะเพื่อนๆแกงเนื้อสับเราจะลวนเขาให้ ให้สุกก่อนค่ะ และจากนั้นน้ำเปล่าไปหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว พอเราจะลวนให้เนื้อเขาสุกก่อนแล้วค่อยมาแกงนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีเลยค่ะว่าเป็นยังไง อยากทานอะไรเผ็ดๆแกเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ เราล้วน เราล้วนก็น้ำปลามันจะหอมมากค่ะเพื่อนๆ จะอร่อยด้วยค่ะ จากนั้นเราก็เอาจะเอาเนื้อหลบไปแถบนึงค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงไปค่ะ พริกแกงตำเองจ้าเพื่อนๆ เราก็จะคั่วพริกแกงให้หอมไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้ะ อันนี้เป็นเป็นแกงป่านะเพื่อนๆ แกงป่าบ้านๆเรา ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ จากนั้นเราก็ เอาเนื้อมา คนกับพริกแกงจ้ะ คือเราจะผัด ผัดกับพริกแกง ผัดแห้งๆค่ะเพื่อนๆ คือผัดเผ็ดพริกแกงจ้ะ ผัดแห้งๆ เราจะผัด นะให้แห้งแล้วเราก็จะเติมน้ำนิด คลุกคลิกค่ะเพื่อนๆ แกงคลุกคลิก แกงน้ำคลุกคลิก จากนั้นเราก็ใส่ หน่อไม้ดองเลยค่ะ หน่อไม้ดองของเราใส่ไปเลยจ้าเพื่อนๆ เผ็ดสุดๆ แบบชิมนะคะ พริกแกงนี่ตำเองเผ็ดมากจ้าเพื่อนๆ จากนั้นดิฉันก็จะใส่ใบมะกรูด วันนี้มีแต่ใบมะกรูดแห้งจ้ะ มะกรูดสดไม่มีจ้ะเพื่อนๆ มันหมดจ้ะ ยังไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะเพื่อนๆ ใบมะกรูดแห้งก็ใช้ได้นะคะ แต่สีสันมันจะไม่สวย แต่ความหอมเขาก็ยังอยู่อยู่ค่ะ ยังใช้ได้อยู่จ้ะ เพราะซื้อมาจากตลาดเหมือนกัน ไม่ได้เอามาจากเมืองไทยหรอกเพื่อนๆ เราก็จะใส่พริกสดไปเลยค่ะ ดิฉันแอบชิมไปหน่อยนะคะ ยังไม่เค็มจะเจิมน้ำปลาอีกน้อยหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ แต่ไม่ต้องมากนะคะ เวลาทานกับข้าว ไม่เค็มก็เติม เติมน้ำปลาได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ แกงป่าเนื้อ ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงป่าเนื้อหน่อไม้ดองจ้า มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ